สบายดีพี่น้องอองป่ายสู้สู้สู้คน <laughs> วันนี้ก็พบกับสารัตอีกแล้ว
มา
วันนี้สารัตสิมา เก็บผักบุ้ง
เก็บผักบงพี่น้อง
ฮอตงามค่ะ
เก็บผักบง ทุ่งทุ่งนาเพิ่งเขียวเต็มเนี่ยแต่เอาในนี้ก่อนในนี้ก็หลายพอสมควรละ
บนย่านพี่น้อง งวยควายบ้านเฮากินเด้
มัน มันก็ออกอยากค่ำๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดผักบุ้งพี่น้องงามงาม ผักบุ้งแดง
อย่าลืมฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พี่น้องงามแท้ๆพี่น้อง
อืม ผักบงเนี่ยผักบงเครือบ่บ่แม่นผักบงแดงติ
บง อยู่นี่ของบงเนี่ย หากใบมันก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ปกติก็เจ้าสิลิลิลิใบมันออกเนาะ
อืมใบมันอ่อนดี
แต่หักแซ่บ กลับมาจาก ลาราชการ
ของภาคพี่น้อง
ของฝากจากหัวหน้า
อืมได้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเป็นแบ่งให้ เลยเอามากินแรง เอามาเก็บผักบุ้งไฟแดง
เออคักอยู่เด้
นี่ขนาดก๋วยเตี๋ยวคนยังใส่ผักบุ้ง
อืม บำรุงสายตาขึ้นมา
ผักบุ้งกับผักบุ้งแดงมันก็ใส่
อืม
อันนี้ก็เป็น
มัน
ดอกบัวหมากบัว
มันบัววะ
เคยกินบ่พี่น้อง มือบ่ว่างพี่น้องเลย
ไปบ่ไปแถวทุ่งนาบ่ แถวนี้ยากบ่
นี่ก็เอาอันนี้ออกพี่น้อง
มาบัวเคยกินบ่พี่น้อง
ออกมา เลย กรอบๆมันๆพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ
มาเก็บบอนเก้าพี่น้องผักบงทุ่งนานี่ แต่มันก็บ่ค่อยงามผักบงเนาะมันแดดหลายเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็
แรงดีพี่น้อง
เออ
กลับถุงหนึ่ง
แสงตะเวนก็ลับขอบฟ้าเลยพี่น้อง
แต่ว่าผมงามเลย
งาม
รักงาม
มันมันมันคนละอย่างเนาะแม่นบ่
เนี่ย
อันนั้นใบใหญ่อันนี้ใบใบน้อยใบเล็ก
ว่าอย่างเดียวกันแบบว่ามันงามสิ
อะไร
แบบมันอยู่ที่ที่ ล่ม มันบ่มีเนาะเลย
นี่
เลย
หืม นี่หยัง
เอาเลย เอาเลย พ่อหน่อย
สิผัดผักบงไผ่แดงกินพี่น้อง
งามพี่น้อง
อืม
แกงปลุกร้อย โอ้กินกับส้มตำเด้พี่น้องเลย อยากกินส้มตำ เลิกการเลิกงานมากระค่ำเลยพี่น้อง
บรรยากาศก็ค่ำเลย
ไว้ภาพเรื่องแรงเลย มันอยู่ห้องให้ห้องงาน บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
พอป่ะ
อืม เหนื่อยอะ
พอแล้วปะครับ
งามพี่น้อง
ได้หลายเติบพี่น้อง พอละกลับบ้านละค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
สมมาครอบครัวแล้วพี่น้อง
อืม
แหววมาเก็บได้กำหนึ่งแล้วก็พอ
อืมมื้อหน้าจะมาเอาไหม
ไปพี่น้อง
อย่างเมื่อเลยพี่น้องค่ำละ ก็สิเมื่อผัด ผักบงไผ่แดงกิน ฝากให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อถ้าใครเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันกดติดตามก็ ฝากกดติดตามให้แน่
อย่าลืม
อ่า
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมอย่าลืมคนอันกับผัก ผักบวง อืม
<laughs> พี่น้องกินมั่งบัวค่ะ พี่น้องอย่ากินเด้อข้างในมัน ดำๆมันเขียวๆนี่พี่น้อง เด็ดขาดห้ามกิน <laughs> คม
ไปไป
สวยงามมากเลยค่ะ
งามเนาะ
กินกับส้มตำกรอบกรอบกรอบ ไปกลับบ้านพี่น้อง